โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะครับ เหลือระยะทางอีกประมาณ สิบสี่ กิโล ตอนนี้มาแวะซื้อ เอ่อ วัตถุดิบ เพื่อเอาไว้ทำอาหาร ในช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็น เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย อีก สิบสี่ กิโล ไปถึงแล้วครับ ถึงหน้าด่านแล้ว นี่ เด็กยี่สิบผู้ใหญ่สี่ นี่ รถยนต์นะฮะ เตรียมขึ้นเครื่อง ได้ตั๋วแล้วก็เตรียมขึ้นเครื่องครับผมและตอนนี้เราก็มาถึง เอ่อ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏแล้วครับ ก็เดินทางมาจาก อ่า อุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้น เอาจริงๆใช้เวลาประมาณไม่เกินชั่วโมง นี้ผมเล่นเกินไปครึ่งชั่วโมง ก็คือแวะซื้อพวก อ่า วัตถุดิบที่จะมาทำอาหารแวะซื้อนานไปหน่อย สักครึ่งชั่วโมงเลย เราเดินทางมาอีกสักพักครับ ก็ระหว่างทางมีเซเว่นอยู่ สองสาม จุด จาก เอ่อ อุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้น ก็เข้ามาอำเภอ เอ่อ เขาคิชฌกูฏ ระยะทาง ห้าสิบ กว่าโล ก็อากาศณตอนนี้นะครับ ร้อน ร้อนเลยเหงื่อแตกเลย ธรรมดาครับ เดือนเมษามันก็จะร้อนๆอบอ้าว แต่ไม่รู้ว่าตอนเย็น จะเย็นเหมือนที่นู่นหรือเปล่า ที่ เขาสิบห้าชั้นหรือเปล่า แต่ก็มีลมอยู่ ลมพัด ไม่น่าร้อนเท่าไหร่ ก๊อกน้ำไม่ดี โอ้ ที่อาบน้ำ เท่มากเลย โอ้โห สวยเลย ตรงต้นไม้เนี่ย
ตรงนี้ มันจะนี่
ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวย แต่แดดจะสะท้อนน้ำหรือเปล่า อ๋อ ไปทางนี้ ตกไปนี่ เออ ตรงนี้ก็สวยดีว่ะ เนี่ย
แต่ต้องต้องนอนตรงนี้นะ
อืม นอนตรงนั้น ก็ มานั่งแคมป์ตรงนี้ ชิวๆเลย ได้แล้วครับ น่าจะเป็นตรงนี้แหละ โอ้ มีสะพาน อันนี้สะพาน เล็กๆ แต่นู่นมีสะพานใหญ่ ไกลมาก ต้นไม้อะ มันเป็นเงาบัง แสงแดด ที่ดีเลย ตรงนี้ก็สวย มีห้องน้ำห้องท่า รองรับพร้อม จุด เอ่อ เอ่อ ตรงนี้บริเวณประกอบอาหาร เอ่อ จัดสรรไว้
ตรงนี้แม่งร้อนว่ะ
ลานกลางเต็นท์ อันนี้ก็เป็นอีกลาน
ตรงนี้สงบดีอ่ะ
ริมสุดละ นี้น่าจะริมสุดละ แต่ดูแล้ววิว วิวไม่สวย ตรงนั้นวิวสวยสุดละ วิวแบบ โผล่ออกมาเจอน้ำบรรยากาศเย็นๆ ไปเอาก่อนที่คนจะมาเอาดีกว่า <laughs> เราไม่ได้จองเลย เดี๋ยวต้องเอาสัมภาระไปวางไว้ กินชาบูครับผม ชาบูสำเร็จรูป ซื้อมา ก่อนที่จะมาถึง กำลังหิวเลย ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า อืม
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> หิวหรือเปล่า มีปลาไหม
อันนั้นสวยดี
ไม่เห็นปลาเลย
ไอ้ที่มันอยู่ข้างในเขียวๆ
เนี่ย
มันจะ
ร้านค้าสวัสดิการแล้วก็น้ำตกกระทิง ตกกระทิง ไปดูน้ำตกกันครับเพื่อนๆ ขึ้นเนินอีกแล้ว ร้อยห้าสิบเมตร น้ำตกกระทิง
ไม่สวย
เอา มีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอีกแล้วครับ
อืม
ไปอีกแล้วกู ถึงชั้นที่เก้าโอ้ จะมีอะไรหลายชั้นแท้ โอ้ตรงนี้เล่นน้ำได้เนาะ เอ้า มาชั้นสามเฉยเลย
ไม่เห็นอยู่ไหนอะ
จากชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่าง
ปิดเหรอ
นู่นข้างล่าง
อืม
อ๋อห้ามไปแล้ว ก็คือได้แค่นี้ อืม ดูครับดูปลา โอ้โห แต่ตอนนี้ ปลาเล็กมากินนิ้วผมละ โอ้ มีร้านกาแฟเล็กๆอืม บรรยากาศโต๊ะน่ารักน่ารัก เหมาะกับการนั่ง จิบกาแฟชิวๆ ชมวิวนะ คนผ่านไปผ่านมา ชมวิว ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะเนี่ยนี่ตรงนี้ มุมสวยๆ เล่นน้ำมาเหนื่อยๆก็มาจิบกาแฟ ชิลเลยเนี่ย วันที่สอง รู้สึก เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าได้กินข้าวช้า ก็หายน้ำด้วย กินน้ำเยอะมากเลยวันนี้ แต่ว่าก็ได้กินอาหารตอนเที่ยง ได้กินอาหารเช้า กินทีเดียวตอนเที่ยงเลย ก็ อร่อยดี เพราะหิว แล้วบรรยากาศผมว่า จะออกไปทางครึ้ม ครึ้มฝนมากเลย กังวลใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า ปิดเต็นท์ปิดเต็นท์ เช็คดูดิ เหี้ย ยังไงวะ เฮ้ยโอเคอยู่ ปลอดภัยอยู่
น้ำเลย น้ำไม่ออก ที่เจาะ เจาะให้น้ำออก
เจาะระบายน้ำให้ เจาะระบายน้ำ เดี๋ยว เออ
แต่น้ำมันเป็นแอ่งลงไปไม่ได้อะ
มันเป็นแอ่งแค่ตรงนั้น แม่ง แล้วแม่งขาวด้วย ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยอ่ะดูดิ เรียบร้อย ไอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบครับของพวกเรา ที่ถึงแม้มันจะเป็น ฤดูร้อนแต่ว่าพายุ มันก็มาได้เสมอ <laughs> รอคอยกันไปครับ นกแม่งเล่นน้ำแน่ๆ และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึง แสงแดดที่เรารอคอย มันมาแล้วแดดจ๋า เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ สุดยอด ประทับใจมาก ที่นี่แม่ง สุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวตอนกลางคืนนี่น่าจะหนาวแน่ๆเลย ว่าไหม ตอนกลางคืนน่าจะหนาวแน่ๆเลย เรียบร้อย
เอามันออกไป
น้องกิ้งกือมาจากไหนเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
วันเขาได้เมนูแล้ว
อะไรคิดไม่ออก
ยุง อือหือ ยุงตัวโคตรใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว ดูดิ ยุงเยอะชิบหายเลย หัวค่ำสี่โมงเย็น ฝนตกใหม่ๆ น่าจะอยู่เนี่ยแหละ ใต้น้ำนี่แหละ มาแล้วนี่ มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งตัวที่แปด ตัวที่แปด โอ้ขากูร้ายเบิด ดูดิ นี่เลือดแตก เป็นตุ่มเลยนี่ ชัดๆ มันยังไม่หมดนะนี่ ไป ตาย
พรุ่งนี้ให้มาตอนเช้าได้ไหม
อืม อืม ศาลาเขียวเต็นท์ของผม เต็นท์เขมร มีเสียงกบด้วย
F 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 F
เอฟเอฟเลย
เสียงกบไง
อุ้ยลื่นว่ะ เริ่มพาโยกแล้ว
เพราะเธอนั่นแหละ
พาโยกป่ะ โอ้ดูวิว
คิดได้ไงเอาอันนี้มา
ก็คิดได้แล้วไง อุ้ย ปลาเลยวะ
ไม่ถึง
ไม่ไม่ไม่มีปลาเลยวะ
น้ำลึกจะเห็น
น่ากลัว
น่ากลัวไม่ถึงนางสลัมสะพานขาด
มันเดินไปไหนวะเนี่ย มันค่ำแล้วนะไม่อยากไปเลย
ไม่ไกลหรอก
โอ้เดินจนหัก
ไกลไหมวะ
โอ้สงสัยจะเดินแรง หักหมดเลย ก็ มาเดินเล่นตอนเย็นนะครับ ยุงมันเยอะ แล้วก็ ยังไม่ค่อยหิว
ไหนยุงไม่เห็นมียุงเลย
ไม่ตอนที่เรานั่งนะยุงเยอะ มันก็ต้องเดินพอเราเดินยุงก็ตามไม่ทันแล้ว โอ้โห แบบ ดูดิ ต้นไผ่ ตกลงไปนี่ไส้แตกเลย นี่ไง น้ำตกชั้นที่หนึ่งโอ้โห ชมวิวสามชมอะไรอ่ะมีแต่ ต้นไม้ โอ้ยมันล้างแล้ว อ๋อมันน่าจะเดิน ใช่เดินวน
หาดกระทิง ตั้งตัวตะกอน
หาดอ๋อมันเป็น เหมือน หาดนะเหรอ หาดอ๋อนี่นี่เป็นอย่างนี้
หาดแบบไหน
เป็นทรายแหละ เป็นเหมือนชายหาดเลย หาดกระทิงโอ้เป็นที่โล่งๆเอ้าไหนๆก็มาแล้วดูก่อน
อืม อืม
โอ้ โห
นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างแท้จริง
โคตรโล่งอ่ะ
เห็น
มีรอยคนเดินมาอยู่นะ
โอ้เป็นน้ำตกนะเนี่ยเหรอ
หาดกระทิง
ใต้
เป็นดินทรายเลยครับ
อ๋อ
เนี่ย
นี่มีน้ำตกนะดูตรงนั้นอ่ะ
ทรายเม็ดใหญ่เลย นี่อย่างนี้เขามาขุดทราย โอ้ เมืองจันทร์ขึ้นชื่อเพชรพลอยนี่แหละ อ่ะ น่าจะ เฮ้ยมีขี้กระทิงด้วย ไม่รู้ใช่หรือเปล่า <laughs> มั่วอีกแล้ว ไม่ใช่แต่เป็นรอย รอยเท้า รอยเท้าที่อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวมัน รอยเท้าอะไรวะ เหี้ย รอยเท้าหมาเหรอ หมาจิ้งจอกเหรอ รอยเท้าหมาหรือเปล่า เดินไปฝั่งนี้ หือ โอ้
ทางนี้มันขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปไม่ได้ กลัวโดนด่า
ไม่ได้ อือ ไหน ค่อยๆไปดูไปดูใกล้ๆดิ
มีเดินเข้าเลย
ได้แค่นี้แหละ ผมไม่อยากเข้าไป มันค่ำแล้ว หาด กระทิง สมชื่อเขาแหละ ออกมาแล้ว เดินออกกำลังกายแค่นั้นเอง คิชฌกูฏ หนึ่งศูนย์หนึ่ง บ้านพักแน่ๆเลย ฝนตกใหม่ๆสดชื่น
คนเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ ดู
มันเป็นแบบน้ำเลย
<laughs>
มันมี
ถ่ายหนูแหละ <laughs>
ไม่ถ่ายอะไรอ่ะ
โชว์ปั่นความเร็วสูง อ๋อ ได้ไหม <laughs> ไม่นี่ต้นไม้มันแบบ มีเถา มีพวก อะไรนะ ใบ ใบอะไรวะ เนี่ยกล้วยไม้เต็มต้น แต่มันเต็มต้นเลยนะ เนี่ยดูต้นนั้นนี่โอ้ สวยเลยอะ ไปดูได้ไหมอ่ะ ดูต้นไม้เลย โอ้ แบบ ยุคในยุคไดโนเสาร์เลย โอ้
โคตรใหญ่อ่ะ
เออ
มีต้นนี้ไหม
ต้นนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ต้นนี้ใหญ่อยู่นะนี่ต้น ดูเต็นท์นี่ อู้ นี่อะไรนี่
ปริมาณน้ำ
อ๋อปริมาณน้ำฝน อ๋อเวลาฝนตกมาเหรอเขาวัดปริมาณน้ำฝนอย่างนี้ เท่าไหร่
จะมาใช้ได้ไหม
น่าจะใช้ได้อยู่ นะ อ่ะ ที่วัดปริมาณน้ำฝน
จับ
ให้ดูแค่นี้แหละ
น่าจะจับว่าถ้าฝนตกมา ปริมาณน้ำฝนมัน
ก็จะเออใช่ มาแล้วนี่เมนูมื้อค่ำ คิดขึ้นมาเอง <laughs> ไม่มีชื่อเมนูครับ นี่ให้ดูกันสดๆเลย อร่อยแน่
อร่อยเฉย
<laughs> อร่อยเฉยบ่ จัดใส่จานมาแล้วครับเมนูประจำทริป เมนูประจำช่องเลยก็ว่าได้ถ้าไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องมีเมนูนี้ ไข่กระทะ <laughs> มาอีกแล้วสีสันน่ารับประทาน เหมือนเดิม นี่ เพราะว่าเราไม่มีจะกิน เราก็ต้องทำกินเนี่ย แต่เราก็ไม่ได้ทำให้มันเลอะเทอะเปื้อนนะ คือเรามีถุงขยะเก็บขยะครับ คือเราไม่ เอ่อ มักง่ายแล้ว ไม่สาดทิ้งไม่อันนี้อยู่แล้ว เก็บใส่ถุงแล้วก็เก็บไปทิ้งถังขยะนะครับ อืม ในเวลานะ เปิดก่อนเลย ไข่กระทะ น่าจะร้อนอย่างนี้ อืม อร่อยเหมือนเดิม อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น ผัด ผัดสักอย่าง
ต้องซอสพริก
อืม รสชาติแบบเด็กชอบเลย
อันนี้มันต้องซอสพริกเหรอ
อืม แต่ซอส ซอสนี้ก็ได้อยู่ อื้อหือ กินผัก อืม อร่อยเนี่ย
ทำไมเวลาเขาไปทำกินที่บ้านไม่แซ่บ
ทำอยู่บ้านมันไม่อร่อยหรอก มันไม่ได้กินบรรยากาศ อืม คำใหญ่ๆ อืม ผักตาม โสภา กินผัก ผัดผัก อ่า เรียกว่าผัดเห็ดดีกว่า ผัดหมูใส่เห็ด
อืมอร่อยเฉย
อืม แค่ทำก็ติดใจ เอาไปทำได้ จะรสชาติออก อันเนี้ยมัน เนี่ย อันนี้จะรสชาติออก หวานหวาน หวานเนย
อืมอืมอร่อยเฉย
อืม
<laughs> บลูบองอร่อยเฉย
อืม อืม ผัก กึดๆเลย นะครับ พรุ่งนี้ก็ เป็นวันสุดท้าย ก็จะเดินทางกลับแล้ว วันนี้ก็ ขอกินให้ มีความสุขกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ครับคำสุดท้าย ก่อนจบ อืม อืม
อร่อยเฉย